สวัสดีค่ะพี่น้อง เจ๊ดากินแหลกมาชวนกินกันแล้วหลาวในวันนี้ หายวันนี้ตัวเนอะ ฉันน่ะตั้งใจว่าตื่นมานะ กี่ไปหลาดซื้อกับข้าวมาทำกิน แต่ฝนมันตก ไปไหนลำบาก เพราะขับรถยนต์ไม่เป็น ขับแต่มอไซค์ พอฝนตกก็คือว่าต้องจอด ทีนี้มาท้องมันหิวนี่ ทำงานบ้านเสร็จแล้วเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย ภาษากลางเขาว่าหิวนะคะ น้องๆ เหนื่อย เหนื่อย ไม่รู้ที่กินอะไรดี ไปรื้อตู้เย็น ก็เลยมีผักเงาะที่ว่าต้องเก็บไว้ในตู้เย็นตลอด เราต้องซื้อกินไว้ เพราะเราจะเป็นคนกินผัก มีปลาเค็มอยู่สามถุงนี่ ปลาเค็ม ปลาทูเค็มน้องเอ้ย ปลาเค็มเนี่ยนะ เมื่อเช้าว่านะ ขอโทษด้วยนะ ข้างๆ บ้านนั้น ถ้าใครเข้ามาแล้ว แล้วมีเป็นเพื่อนกันนั่นนะ <laughs> ถ้ากลิ่นมันโชยไปถึงเช้าๆ นะ ปลุกให้ตื่นนะ อย่าโกรธกันนะ เพราะว่ากลิ่นเนี้ยมันต้องไปประมาณ 1 กิโล <laughs> ใครได้กลิ่นเมื่อเช้า เชื่อว่าต้องตื่น ทีนี้ไม่รู้กินอะไรก็หาเปิดตู้เย็นนะ พอดีมันมีน้ำพริก น้ำพริก ก็เลยซื้อน้ำพริก ซื้อไตปลาแห้งนี่ของน้องเขานี่ เนี่ย ลองซื้อมากินแลว่าหรอยไหม ก็เลยว่า เออ ใช้น้ำพริกกับของที่มีในตู้เย็นนั้น เอามากิน วันนี้เพื่อประทังชีวิตไปก่อน ไม่นั้นถ้าเหนื่อยมากกัน มึงเอ้ย โมโหหิวตัวเดียวผ่านไปหมดแหละ เนี่ยนี่ วันนี้นะ น้ำชุบที่ว่าซื้อมาเก็บมาไว้อะนะ หายมีหลายเมนู เลือกกินได้ไม่ถูกเลย ไอ้นี่ปลาป่น ทีนี้เราจะกินให้ครบทุกเมนูเลย ว่าเราก็อยากลองกันว่าหรอยไหม เพราะว่าปกติเป็นคนทำข้าวกินเอง วันนี้แต่ว่าซื้อมาเพื่อสำรองไว้ เพื่อวันไหนฝนตกแล้วไม่ได้ออกไปนะ เอามาลองกินแล แต่ว่าขาดไม่ได้เลยนะ ถ้ากินน้ำชุบ มีผัก มีน้ำ มีปลาเค็ม ก็ต้องมีแกงเลียง แกงจืดนี่ วันนี้ก็เจ๊ทำแกงจืด แกงจืดเต้าหู้ไก่สับ วุ้นเส้นนะคะ ไว้ซดน้ำ แล้วก็มีผัก วันนี้ก็มีผักลูกท้อนี่ขาดไม่ได้เลย ลูกท้อบ้านเรามันขาดไม่ได้ ถั่วฝักยาว เปลี่ยนได้แต่ว่าเจ๊ชอบนะคะ ผักกาดหอม ลูกเขือ นี่คือของโปรดเจ๊เลย ผักกัน ผักบางชนิดนั้นกินไม่เป็น แต่จะลองกินให้ทุกตัว ให้ทุกชนิดที่มีในท้องตลาด แล้วจะลองซื้อมาชิมให้แล ลูกแตงกวา กะหล่ำปลีนะคะ แล้วก็มีชะอม เนี่ยชะอมข้างทางนี่ไปเด็ดมา แล้วก็มีใบบัวบก นี่ใบบัวบกแก้ช้ำใน <laughs> ใครรู้ว่าข้างในไม่ค่อยดี ซื้อมากินมามาก มาเลยขนาด มากินได้ เหนื่อยนะ วันนี้ขออนุญาตกินกับมือนะคะ เพราะว่าน้ำพริกกันถ้ากินด้วยช้อนนั้นมันไม่หรอยนะ น้องๆ นะ นี่ล้างมือก่อน พี่โชเล่บอกล้างมือแล้ว เช็ดให้แห้ง หนูๆ น้องๆ นี่ค่ะ เช็ดให้แห้ง เรามาลงแรกกันเลยนะคะ ลงมือกินกันเลย อันดับแรกนี่อยากกินน้ำพริกไตปลาแห้ง อ้าย น่าอร่อย ซื้อไว้ ติดไว้พอสำหรับว่าเวลา นี่ของน้องนั่นนะ ลองไปแล ถ้าเขามีขายในท้องตลาดทั่วไป ซื้อติดบ้านไปพี่น้องเอ้ย เพื่อว่าวันไหนฝนตกเราออกไปไหนไม่ได้ ลองแลก่อนเมนูแรกไตปลาแห้ง อันละ กินด้วยมือต้องใช้ ขอโทษนะพี่น้อง ต้องใช้ยกจานขึ้นมานี่ เพราะว่ามันสะดวก อันนี้เราได้ตั้งแกงเลียงตรงนี้ แกงจืดตรงนี้ กินอย่างเงี้ย กินเลยนะคะ แบบนี้ ง่าย เด็กสมัยนี้อาจจะบอก โอ้ ตาย ต้นกินข้าวด้วยมือเลย สมัยก่อนมันเป็นเรื่องปกตินะน้อง สมัยก่อนตอนไม่มีช้อนเราก็กินด้วยมือกันนี่แหละ แต่ว่าเราต้องรักษาความสะอาดด้วย ล้างมือทุกครั้งก่อนกินข้าวนะคะ กินเสร็จแล้วก็ต้องล้างให้สะอาด ใช้สบู่เลยกัน เพราะกับข้าวบางชนิดมันมีรส มันมีกลิ่น แต่ถ้าเป็นลูกๆ นะ สงสัยชั่วโมงนี้กินกับช้อนไม่เป็น มา มา อร่อยละ ทำตัวทีนี้ น้องคนนี้ ใช่เลย นอกจากปลาเค็มนะ เศร้า ลบเศร้า รอเล่นชาม <laughs> อยากกินข้าวมากเลยอะ ลูกตอ พี่น้อง ลูกตอ สะตอ คนแถบภาคใต้เขาชอบกินกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็นน้องๆ ที่อื่นเขาก็ชอบกินเหมือนกัน ถึงมันจะมีกลิ่นแรงนิดนึง แต่มันก็เป็นรส นี่เป็นผักใช่ไหม เป็นผักที่อร่อยนะคะ กินกับข้าวนี่จะถูกปาก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองกินอย่างอื่น เพราะเราเป็นคนกินเก่ง แค่นี้เราไม่พอค่ะ อันนี้น้ำพริกปลาป่น หายนี่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ ต่างๆ เลยน่าอร่อย กรอบกรอบ อ้าย อร่อยแน่เลยเลย คลุกแล้วขนาดคลุก คลุก เดี๋ยวนี้ นะคะ อร่อยครับ ใช่ เป็นจืดวุ้นเส้นไก่สับ ตอนนี้ฟ้ายังร้องโครมครามอยู่เลยนะคะ ฝนน่าจะตกทั้งวันอีก ฉะนั้น หาอะไรที่กินง่ายๆ ใส่ตู้เย็นเอาไว้ค่ะ วันดีคืนดีเราออกไปหากินลำบาก เราจะได้เปิดตู้เย็นออกมาหาค้นออกมากิน อร่อยค่ะ เกลือ ปลาร้าแห้ง อร่อย อร่อย อร่อยจังหู้ กินด้วยมือกันเลยแหละ ขอกิน เผ็ดพอได้ที่เลยน้ำพริก ปลาเค็ม เดี๋ยวนี้จำ โอ้ย ใส่ปลาแห้งสุดยอด แล้วก็ ปลาป่น มันกรอบๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดาบติดเบาไป เมนูนี้มันประหยัดด้วย ปลาเค็ม รสชาติของทอด <laughs> ยังนึกในใจว่ากินปลาทอดนี่คงไปหลายบ้านเป็นโล ก็มีใครหลายบ้านยกขึ้นแนว แบบกินเนี้ยอร่อยพี่น้องเอ้ย เค็มๆ เปรี้ยวๆ ขอโทษค่ะ กินน้ำพี่นะคะ เช็ดมือก่อน มากินกันต่อ อย่าขาดตอน จะไม่หรอย เม็ดอีกต่อ ก็คลุกกับแต่ปลาแห้ง อร่อยอะ คลุกเข้าไป เดี๋ยวไปข้าว แล้วกับข้าว ใช่ ถือไปด้วยมันมาว่ากันนะคะ ปลาแห้ง หรอยจริงเลย มา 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 จริงๆ นะ อยากชวนพี่น้องมากินด้วยจริงๆ นะคะ ใครอยากมากินกับเจ๊ บอกเลยค่ะ ทักมา ช้อนแรงๆ <laughs> ใส่ไก่สับ ใครที่นอนแลอยู่ก็นะ ถ้าอยากก็ขึ้นจ้ะ ไปนอนอยู่ ขึ้นไปทำกับข้าวกิน ถ้าขี้คร้านก็ลองหาอะไรในตู้เย็นมีแล้วมั้ง ไม่งั้นเราก็ต้องซื้อมาเตรียมไว้สำรอง เผื่อฉุกเฉินฝนตกอะไรเอ่ย เราจะมีของกินในบ้าน หายพี่น้อง คลุกเลยเนี่ย เสียดายปลาเค็มไม่ค่อยกรอบอะ ทอดไม่กรอบไปแล้ว น่าจะทอดได้นานกว่านี้เลย แต่เกรงใจข้างบ้าน กลัวกินไปบ้านเขามั่ง เขาด่าเอาคนเดียว พวกแกจะปลาแห้งเจ้านี้จังเลย สไตล์พริกค่ะ หาซื้อในท้องตลาดได้เลย ต้องเอาไปตรงนี้ ต้องใช้ช้อนอันนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ย กับน้ำแกงเลียงก็ที่ แกงเลียงไก่จืด วุ้นเส้นไก่สับ ต้องอากาศแบบนี้เลย วุ้นเส้นพี่น้องเอ้ย น้ำพริกปลาป่น เปลี่ยนเนื้อนี่ ทอดตัวทอดเลย อร่อยพี่น้องเอ้ย คลุกและข้าว นี่ถ้ากินกับข้าวต้มนะ ก็น่าจะอร่อยนะ ต้มข้าวต้มที่เรานี่กินด้วย แต่ตั้งหน้าที่ข้าวก่อนเลยนี่ ข้าวคลุกเต็มมือเลย กรอบพี่น้องเอ้ย แกะลูกตอก่อน ตอเม็ดโตๆ ข้าวเช้าอันละ มาเออ มา ขอโทษค่ะ เสร็จแล้วเราก็เค็มไม่ค่อยกรอบ ทอดเลยไปนิดนึง ข้าวตักไปเลยต้องกินให้หมดนะคะ ตักมาพอประมาณที่กำลังจะตัวเองกินนะ กินแบบอย่าให้เหลือ ใส่หมดอ่ะ ตักแบบตักไป นี่คือเนี่ยเป็นปลาจะมีเขาคลุกเข้าไป ขอโทษนะคะพี่น้องเลยนี่สามข้าว มาเลยพี่น้องเอ้ย เหลือตอนนั้น หมดเลย ก็ล้างมือ ล้างมือให้สะอาด เช็ดมือให้แห้ง กินน้ำก่อนนะคะ พอกินเสร็จฝนมาพอดีมืดเลย อย่าลืมนะคะพี่น้อง ฝากด้วย ถ้าใครอยากกินนะ น้ำพริกเนี้ย หาซื้อในท้องตลาด นี่ เอามาลองกินแล กินหรอยล่ะ แล้วก็ถ้าใครถูกใจคลิป ฝากกดไลค์ เดี๋ยวสักครู่ก็ขอโทษ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพราะว่าคนทำคลิปอะ แบบเจ๊ แล้วเจ๊ แล้วมีแรง ว่าเราทำไปแล้วมีคนสนใจในสิ่งที่เราทำ เราก็อยากจะทำ แต่ว่าถึงว่าใครแลแล้วไม่ชอบ ไม่ติดตามก็ไม่ผือนะคะ แต่ว่าถ้าแลแล้วชอบ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก วันนี้อิ่มแล้วไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะ ใครอยากให้เจ๊กินอะไรทักมาบอกได้เลยค่ะ ใต้คอมเมนต์นะคะ ยินดีอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ